พี่ถ่ายวิดีโอได้นะคะ
ได้หนูถ่ายไปเลยพี่ก็เอาของหนูนั่นแหละ
<chuckles>
ต้องใส่ปุ๋ยเยอะไหม
ช่วงแรกๆอาจจะใส่นิดเดียวค่ะแต่
ผมจะลองดูก่อนว่ามันแข็งถ้ามันแข็งเดี๋ยวมันติดไงพี่
ค่ะ
เฮ้ยมีน้ำมันเต็มเลยว่ะเอง
อืมพี่ใช่มัน
ก็เขาสกัดเอง
มันมันเหมือนมันไม่ ใช่มันต้องรอให้มันแห้ง
ไหนอะมันไม่เห็นออกมาเลยหนู
เดี๋ยวใจเย็น
น้ำมันมันออกตรงปลายอะค่ะ
ติดเอง
อ๋อติดละ
ที่จะมีน้ำมัน
อืม
นี่ไง
นี่ไงน้ำมันออกมาละแต่ถ้ามันแห้งมันน่าจะออกดีกว่านี้อ่ะ
อืม
งั้นพี่ต้องรอให้แห้งดีกว่านะ
พี่ต้องตากให้แห้งสักสองสามแดด
ได้
ค่ะ
โอ้ติดมีน้ำมันก็ดีใจแล้วว่ะ
อืมเห็นน้ำมันก็
นี่ค่ะมันเป็น มันเป็นไอ้นี่พืชน้ำมันอยู่แล้ว
ค่ะ คือแบบกลัวเครื่องแบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
โอ้
ติดไหมอะหนูเอ้ย
ติดไงพี่แต่ว่าตอนแรกธรรมดาพี่เครื่องมันยัง
เหนียวค่ะแต่
ยังไม่ลื่น
อ๋อ
ต้องค่อยๆใส่ น้ำมันเขาเป็นไข่ไหมคะตัวนี้
ไม่นะ อ๋อ อันนี้ก็ไปเป็นปุ๋ยได้อีกกากมัน
พี่เอาไปทำสครับ ขัดผิวดีกว่าค่ะ
นะคะ
น่าจะได้มูลค่ามากกว่า
เพราะเขามีวิตามินอีเยอะ
ใช่ค่ะ ก็น้ำมันก็โอเคอยู่นะตีใช่
โอ้ได้เรื่องได้เรื่องนะได้เรื่องนะ
คือถ้าบีบไปนานๆอ่ะน้ำมันมันจะออกดีกว่านี้อันนี้มัน
เอาไปเอามือถือให้แม่หน่อย
ตัวอย่างมันนิดเดียว
แม่จะถ่ายเฟซบุ๊ก มือถือแม่ไปเลย อืมดีจังเลยส่งให้พี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์
โอ้ย ตียิ่งยิ่งบีบนานๆน้ำมันมันยิ่งไหลดีนะเนาะ
โอ้
เพราะมันเป็นพืชน้ำมัน
เอา
ใช่ใช่เสียดายตัวอย่างมีนิดเดียว
ใช่ค่ะ อืมไหลเพียบเลยอ่ะ
โอเค อ่ะ
ได้เนาะ
ได้ความรู้ใหม่ๆเช้านี้ เป็นเรื่องประเทืองปัญญาที่พี่แล้วก็ เข้าท่าเข้าท่าพี่ไม่ยาก
ได้เลย